สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะน้องเค้กนะคะจะมาทำคลิปว่า 1 วันน้องเค้กใช้เงินไปทั้งหมดกี่บาทนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยคือเริ่มไปเรียนจนถึงเย็นกลับบ้านเลยนะคะว่าน้องเค้กใช้เงินไปทั้งหมดกี่บาท แต่จะบอกก่อนว่าเงินที่จะใช้วันนี้นะคะคือเงินค่าขนมของน้องเค้กเองนะคะ ก็คือจากการที่เราทำงานกับพี่อีฟหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ได้เงินค่าขนมมานะ แต่ถ้าวันไหนที่ไม่มีจริง ๆ ก็จะขอพ่อแต่วันนี้ใช้เงินของตัวเองนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราก็จะไปขึ้นวินค่ะ เราก็มาถึงที่นั่งวินแล้วนะคะ ค่าวินของเราก็คือ 40 บาท โอ้ยมีวินพอดีเลย โอเคเดี๋ยวเราขอไปนั่งวินก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาซื้ออาหารเช้ากัน นมแอนลีน 13 บาท นม 13 บาท แล้วก็ขนมปังดีกว่า กินขนมปังก่อนกินอันนี้ดีกว่า ยำโรวานิลา เราลืมซื้อเทียนนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนเรานะคะ เราก็จะซื้อเทียนให้เพื่อนก่อน แล้วมีเค้กก่อน ซื้อเทียนไม่มีเค้กเท่าไหร่อ่ะ 14 บาท ค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อเค้กต่อ เค้กนะคะ ก็คือเค้กในเซเว่นนี่แหละ อุ้ย
กูรู้ว่าเพชรอุ้ยอันนี้มาใหม่มะพร้าว
มันมีเค้กแค่นี้เหรอ
อุ้ย นี่ไงช็อกโกแลต
มาจากอะไรกันเนี่ย
เอาช็อกโกแลตใช่หรือว่าเอานี่วะ
อันนี้มันโลเพื่อน อันนี้เท่าไหร่ 35 บาท 14 บาทนะคะ อันนี้จ่ายแล้วสองอันนี้ ตอนนี้เราก็ไปซื้อพวงมาลัยมาแล้วนะคะ 20 บาท พวงละ 10 บาท 2 พวงนะคะ แล้วเราก็จะไปเข้าโรงเรียนแล้วเรามาดูว่าเราจะใช้ตังค์ไปซื้ออะไรอีก พอเข้าเรียนไปแล้วอาจจะไปซื้อน้ำหรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เราซื้อน้ำไป 5 บาท ซื้อแล้วนี่ไง น่าจะไปซื้ออีกทีก็น่าจะไม่ได้ซื้ออะไรแล้วอ่ะ น่าซื้ออีกทีน่าจะตอนเที่ยงเลย ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ เราก็ได้ไปซื้อข้าวมาแล้วนี่ซุกี้ทะเลรวม แล้วก็นมเย็น วันนี้กินนมชมพูปกติกินโกโก้ นมชมพูวันนี้ราคา 10 บาท ส่วนอันนี้ 25 คืออาหารโรงอาหารที่นี่ก็คือ 25 หมดเลย นี่จะบอกว่าทั้งกลุ่ม
จืดมาก
กินซุกี้เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าแต่ละน้ำทุกคนก็ไม่เหมือนกัน
ประเด็นคืออะไรแบ่งช้อน
แล้ววันนี้เราลืมเอาช้อนมาด้วย แบ่งช้อนส้อมกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็เลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาของกิน วันนี้เราจะไปร้านสี่แยกนมหกนะคะ เพราะว่า
พูดถึงนะ
เนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนด้วยนะคะ ใช่ วันนี้เราเป็นเจ้ามือ
ใช่ค่ะเค้กเลี้ยงได้ 500เค้กรวยค่ะวันนี้
500 ไม่ใช่เราไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หลักนะคะ สปอนเซอร์หลักคือพี่อีฟค่ะ
อย่าลืมมีโฆษณาติดต่อเข้ามานะคะ
ขอบคุณพี่อีฟค่ะ สปอนเซอร์เข้าได้ค่ะ เดี๋ยวเราขอเดินไปสี่แยกนมหกก่อนนะคะ เพราะว่าเราวันนี้เราจะไม่นั่งรถไป เราจะเดินไปเพื่อออกกำลังกายนะคะ ลดพุงลดโรคจากสสนะคะ นี่ เป็นร้านที่ เราจะไปนั่งที่ประจำเรา เข้ามาบรรยากาศภายในร้านคือสงบสุขมาก แล้วก็ยังมีโซนตรงนู้นด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันวันนี้นะคะ เรามีงบอยู่500 บาทนะ อย่างแรกที่จะสั่งกันก็คือ ทานครบ500ฟรีพิซซ่าหนึ่ง เราจะ
มันถาดใหญ่
ได้อะไรไง
คอนเฟกว่าอยากกินคอนเฟกอ่ะ
อยากกินตำ
ทำอะไร
ตำ
เอาสิ
กินได้ไหมกินได้ปะ
ไม่เอาไม่กินเขากินเลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
มันไม่กินปลาร้า
จะบอกว่าถ้าจะกินน้ำปูปลาร้าหรือกินอะไรกินเลยเดี๋ยวเรากินของหวานเอง
อยากกินตำถาดไหม
อยากกินอะไร
ทุกคนอ่ะ
อยากกินน้ำถาดไหมไม่พูดอยากกินกูมองพูดเขินไหม อยากกินไหม
มีตำ
สั่ง เราก็สั่งของมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ายังของมาไม่ครบ เดี๋ยวเราจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ โคตรคู โอวัลตินเอ้ยโคตรคู X โอวัลติน banana ก็คือบิงซูนั่นเอง อันนี้ราคา 149 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ที่จริงอันเนี้ยมันคือเราจะสั่งเป็นบิงซูคอนเฟกคาราเมลแต่ว่าเราอะลืมเขียนคำว่าโคตรคูลเราก็เลยได้เป็นขนมปังซึ่งอันนี้ราคาเท่าไหร่35 บาท แล้วก็โค้กขวดลิตรหนึ่งนะคะ ราคา 35 บาท น้ำแข็งถังละ 10 บาท โอเค
อันนี้35 บาท
แล้วก็เราสั่งน้ำเปล่า นี่น้ำเปล่าขวดหนึ่ง10 บาทนะคะ เหลือเรายังเหลือ
35 น้ำแข็ง10 บาท
เหลือส้มตำ
แล้วก็ส้มตำ40
แล้วก็คอหมูย่าง
เนี่ยทั้งหมด329
เราค่อยสั่งเพิ่ม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารออาหารมาก่อนแล้วเรามาแจกแจงอีกทีว่ามันเหลืออะไรบ้างว่าแบบเราสั่งอะไรไปอีกนะคะ แต่ที่รู้มีส้มตำกับ ข้าวหมูย่างโอเคค่ะหลังจากที่เรานะคะเคลียร์ตังค์กันแล้วก็สั่งเพิ่มแล้วให้มันครบทั้งหมด 500 นะคะ ตอนนี้ได้มาแค่2อย่างซึ่งผ่านไปแป๊บเดียวนะคะใกล้จะหมดแล้วนะคะ โอเคแล้วก็เหลืออีกกี่อย่างก็เหลืออีกเยอะเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิม นี่เราจะมากิน วิปปิ้งครีม อร่อยมาก อย่างเนี้ย ขนมปัง
คอนเฟกไม่เอาคอนเฟกตักใส่
คอนเฟกไปไหน นี่คอนเฟกคาราเมล อร่อยไหมทุกคน
อร่อย ไม่อร่อย
วันนี้แฮมไม่สบายนะคะ ก็ไม่กินของหวานก็สั่งเป็น ส้มตำให้ นี่เราไปสั่งใหม่มานะคะ เป็นบิงซูคอนเฟกจากที่ตอนแรกสั่งผิดได้ขนมปังมาก็เลยสั่งใหม่ค่ะ ราคาอยู่ที่149 บาท น่ากินมากอุ้ยทุกคนเราได้พิซซ่าฟรีหนึ่งถาดด้วย
นั่งวินเมื่อไหร่จะกินเสร็จนานแล้วนะ
อุ้ย
โทรหาแม่
หวานไหมบ้านเนี่ยเบาหวานจะกินละ ราดผิดเหรอ
ไม่มันราดหมดแล้ว
อุ้ยมันมีคาราเมลอ่ะ
หวานเอาปะ
เอาเลยคาราเมล ตอนนี้มาอีกเพิ่มอีกแล้ว2นั่นก็คือขนมปังโอวัลตินกับคอหมูย่างโอ้ยทุกคนน่ากินมาก
มันเยอะแบบ
อันคอหมูย่างอันนี้60ส่วนอันนี้เท่าไหร่
35
35
เอ้ย25
เอา25นะคะอันนี้25อันนั้น60ตอนนี้เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราสั่งนะไม่ใช่เกี่ยวโปรโมชั่นคือส้มตำพอได้ส้มตำมาราคาทั้งหมด
ขี้เกียจแท็กอะ
ส้มตำ40 บาท
อ่ะเอาแท็กเลย
แล้วก็เหลือพิซซ่าทางร้าน
ราคาทั้งหมด
ราคาทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมด503 บาทรวมเฉพาะแค่ร้านนี้แต่ว่ายังไม่รวมทั้งวันทุกคนมีความสุขกันมากนะคะก็หลังจากเรียนเสร็จแล้วก็มากินอะไรผ่อนคลายนะเพราะว่า นานๆทีเราจะได้มากินอะไรหวานๆอย่างนี้นะคะปกติก็กินแค่หม่าล่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้มากินบ่อยทุกคนเราจะบอกว่าตอนนี้ส้มตำมาแล้วนะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะราคาถาดละ40 บาทเหมือนทั่วๆไปเลยที่เราไปเจอกันตามร้านรถเข็นหรืออะไรอย่างนี้เลยนะตอนนี้ของมาครบหมดแล้วแต่สภาพคือใกล้จะหมดแล้วแล้วประเด็นคือเป็นลำกลุ่มเราแปลกมากที่กินของหวานก่อนเราค่อยกินของคาวปกติเขาจะกินคาวก่อนกินหวานแต่เรากินของหวานก่อนเราค่อยกินคาว อันนี้ก็จะหมดแล้วส่วนอันนู้นก็จะหมดแล้วเหลือแต่ของคาวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แล้วพิซซ่าค่ะ พิซซ่านี่ได้ฟรีนะคะไม่ได้เกี่ยวกับตังค์นี่นะคะพิซซ่ามาแล้วเป็นพิซซ่าที่ได้ฟรีจากทางร้านนะ ระหว่างรอพิซซ่ามาก็คือทุกอย่างหมดเกลี้ยงแล้วหมดแบบไม่เหลืออะไรเลย เหลือชิ้นหนึ่งนะคะตั้งแบบอนุสรณ์นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูความนิ่มของชีสนะ โอ้ยเมร้อน โอ้ยร้อนร้อนว่ะ
ไม่แต่โหถ้าไปจริงๆอ่ะ มันตกคนละไม่กี่บาทเอง
พิซซ่าหน้า พิซซ่าหน้า อะไรไม่รู้ แป้งนุ่มแล้วก็อร่อยมากๆเลยกินหมดแล้วเกลี้ยง อร่อยไหมทุกคนอร่อยไหมวันนี้
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยหมวกก็อร่อย
<laughs> อร่อยกันไหม อร่อยมากๆ
กินก็ยากนะ
ทอดมันค่ะ ขอบคุณค่ะ เราอุดหนุนเขานะคะ20 บาททอดมัน20 บาทจะออกไปแตะขอบฟ้า ถ่ายหน่อยสิถ่ายหน่อย
503 บาท
418
418
บาท
มีพิซซ่าฟรี
ค่ะถ้าพิซซ่ามันต้อง500ขึ้นไปไหมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่เขาบอก ค่าฟรี
ตอนนี้กำลังงงงวยนะคะ
กำลัง
งงๆกับพนักงาน
เดี๋ยวเราขอไปจ่ายเงินให้เสร็จก่อนนะคะแล้วออกมาจากร้านแล้วนะคะ ซึ่งเราจะบอกว่า
บ๊ายบายว่าแพทจะเดินมาด้วยกูก็จูงมาแพทเฉยเลย
มีสองเบอร์ค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามื้อนี้นะคะ ทั้งหมด 518 บาท ตอนแรกที่เราคิดกันนะเราคิดเป็น 503 บาท ซึ่งไขปริศนาอีกแล้วว่า แล้วอีก 15 บาทนั้นมาจากไหน อีก 15 บาทมาจากไหน เราจะบอกว่าตอนนี้คือดึกแล้วแล้วก็ฝนจะตกแล้วด้วยนะคะ
เราไม่เคยกลับบ้านดึกขนาดนี้มาก่อน
แล้วก็ฝนตก
เปียกปะ เสื้อผ้าไม่สบาย เราขอวิ่งไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ แล้วเราก็จะกลับไป บ้านเจ๊ไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปนั่งวินกลับบ้าน
ถ้าเกิดว่าเราฝนตกหนักก่อน
โอเคก็น่าจะนอนที่นู่นเลยนะคะ แต่เราจะบอกว่านั่งวินของเรานะคะ ก็คือเหมือนตอนมาเลย 40 บาทนะคะ นั่งวิน 40 บาทค่ะ เดี๋ยวเราขอวิ่งก่อนนะคะทุกคนเพราะตอนนี้ฝนตกหนักมาก รายการสถานการณ์จากโรงเรียน ค่ะ ฝนตกหนักค่ะ
เดินกลับบ้านนะคะ
กลับบ้านไปผ้าหัวขาวหน้าหนึ่งว่าอนาถเด็กหญิงวัย 14 ปี
5 คน
5 คน จากอนาถเพราะปอดบวม <laughs> ตอนนี้นะคะรายงานตรงจากเด็กหญิงปีพัฒน์โตวงและแก๊งของเพื่อนนะคะ
เฮ้ยแมวตายเหรอ
หลับเป้าไม่ใช่กองไม้อีบ้า
เอาเหรอ
ไม่มีนักเรียนเลยค่ะ
โคตรดึกอ่ะ
ดึกขนาดนั้นเขาเปิดไฟร้อน
ดูท้องฟ้าดิทุกคน
พวกเราไปเดินมา
ถ้าใคร
ถ้าเกิดว่ากินอยู่กว่านี้
อันนี้ไม่นะอันนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปค่ะ แค่จะมารายงานฝนสภาพอากาศให้ฟังเราจะบอกนะคะว่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะคะสงสารน้องเค้กนะคะกรุณาบริจาคปอดมาให้ข้างนึงค่ะ เฮ้ยลืมปิดคลิปไปกัน เดี๋ยวเราจะนั่งวินกลับนะคะ 40 บาทนะ รวมตั้งแต่เช้าเย็นๆนะคะ ก็เป็นตังเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ให้นะคะ ว่าเท่ากับว่าวันนี้วันหนึ่งนะคะน้องเค้กใช้ตังไปเท่านี้นั่นเองนะ
752 บาท
ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้น้องเค้กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ